ชอบเรือเลยทุกคนอ๋อละเต็มทุ่งเลยอันนี้คนนั้น
ต่อเจ้าเจอเดี๋ยวลาดนัดกับ
โอเคต่อจากเจอกัน สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Bang laea วันนี้ เราจะพาทุกคนขึ้นควนนะครับทุกคนวันนี้ ไปที่เบงควนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ดูกันว่า พวกเราจะขึ้นไปหาอะไรกันทุกคน ตามเลยครับผม เอาครับทุกคน เรามาดูกันเนาะว่าเขาทำอะไรกัน โอเคนะครับตัวนี้ พอข้าไก่ตอดหน้านางครับทุกคน วันนี้มาทำอะไรอ่ะโจ
วันนี้มาเก็บลูกกอครับ
อ๋อฟานทุกคน วันนี้วันนี้วันนี้ยอมสละไม่ค่ายครับทุกคน ไก่วันเสียพันวันนี้เก็บลูกโกก่อนดีว่าจังหวะ
จางวู้เบิ่นเบิ่นเออ
ลูกโกโลห้าสิบทุกคน เอาลูกโกก่อนวันนี้ วันนี้ไม่จะมาคนเดียวทุกคนพาเมียมากันนัวเมียเมีย วันนี้มาแล้วละนัดไม่ไปแล้วครับทุกคน พาเลยวันนี้นัวที่มัน นี่ครับทุกคนพอกาไก่มาอยู่นี่เราก็ต่อลูกค้าด้วยเนาะทุกคนนะนั่ง ไก่ต่อหน้าใหญ่ครับ สุดยอดเจ้านี่ ไม่มีใครเทียบเทียมได้แล้ว แต่วันนี้มาเก็บลูกโกเลยครับ ไปเลยพ้นนานก่อนทุกคน ครับ อัลลอฮ์
พี่มือไม่กล้าใกล้โต๊ะ
นี่ครับพี่มือแม่ค้าไก่ทอดนั่นใหญ่ทุกคน โคมใหญ่เลยนี่ แป๊บเดียวทุกคนเท่โลเรือเลย ว้าฟานฟาน นี่ไหนตุ้ง อัลลอฮ์เบื่อหน้าเพ่นี่ทุกคน <laughs> ไม่จ่ายแต่ลูกโกอย่างเดียวเลยหน้าตั้งเพ่ อัลลอฮ์หมดเลยนี่ก็ว่า ครับเดี๋ยวไปเลย คนอื่นก่อนเนาะ หัววันนี้ที่มันเพียบเลย วันนี้มาเลยครับทุกคนอยู่ในป่าทั้งปีแล้ว วันนี้โตมาด้วยครับทุกคนโตโต
ป้าไปเดี๋ยวตู้ลูก
นัวนัวนัว นี่ครับกูอุบกูอุบ <laughs> วันนี้มาเลยครับทุกคนลูกโกทั้งปีแล้ววันนี้
ลูกนิดไม่เอาเอานี่
ลูกศิษย์ไม่เอาลูกแจงลูกศิษย์ด้วยเลยผ่านผ่านต่างเวททุกคนวันนี้หยุด เก็บลูกโกก่อน หนูบางทิศชาแนลก็มาครับ อันนี้มาแล้วทุกคน เออแกงก็ไม่ทำแล้วเนี่ยมาห้าลูกโกอย่างเดียวเลยวันนี้
มาครับมาครับเนี่ยเนี่ย
โอ้ลูกเรือถ้วยพี่ทุกคน อัลลอฮ์จะเลือเลยคนเบื่อกบเลยตรงนี้ ปลาเลยว่าบางที นี่ชูไปดาครับทุกคนเมียคู่เมียคู่ มาด้วยวันนี้ ไปเลยโตก่อนที่ อ๋อละโต ทำไมโตทางป่า โอ้ยไปโต ปานปานปานเนี่ยพวกนั้นโตก่อน วันนี้วันนี้วันนี้ทุเราหยุดก่อนทุกคน
จุกจุกเลย
เออ
มันยังเลยจุกเลย เราว่าเลยหยุดมันเลย
เออหยุดหยุดมัดตัววันนี้
เราว่าเลยไม่
ห้าห้าลูกคอก่อน
มาลูกคน
โอ้โหลูกห้ามเพ่ของโต อืม สุดยอด
ตามมันเดี๋ยวหยุดก่อนเก็บลูกคอก่อน
รอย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 โตโตผ่านทุกเรื่องทุกคนไม่ว่าเรื่องไรผ่านหมด
ผ่านผล
ครับ หนูบางรีมครับทุกคน หนูน้องแดงครับท่านนี้พร้อมทีมเลย อย่างอีกคนเลยครับทุกคนไม่ได้สัมผัสที่ น้องน้องเออเดี๋ยว ใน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 ลูกก้อยตี อย่างอยู่คนนึงเลยลืมลืมลืมทุกคน โอ้เช้าเช้าก็มาครับทุกคนกว่านี้ ไม่เตี๋ยวไอ้ปนีป้าในนี่ ในแหล่นู่เต็มทุ่งเลย อัลลอฮ์นี่ นี่ตุ้งไอ้โจไม้นี่ตุ้งนำต่อไม้นี่
ไอ้ติดต่อได้นะ
สนใจติดต่อได้ครับ น้องยังโสดครับ อ่าแม่กาใกล้ถอนนะครับผม ทุกคน
ใครสนใจติดต่อมาได้
ใครที่ใครสนใจติดต่อบ้านผมได้ ผมไม่จ่ายไม่จ่ายติดต่อบ้านโจครับเนี่ย พอกาใกล้ถอนครับ โอเคทุกคนเก็บกันต่อ ลบเย่กันหมดแล้วครับทุกคนแล้วคนคน ป่าไม่หมดแล้ว เราไปวัดเลกันที่บ้านเนาะว่ากี่เลือดเท่าไร รูรูลอยหมดเรียบร้อยครับ ซาป้าไปแต่กวน ป้าไปสุ่มที่บ้าน เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว เต็มหมดแล้วแต่คนก็ ครับมันนั่งเพ่แล้วทุกคน อยู่นี่กันหมดแล้ว ไปปักตำไรเลยวันนี้ ไม่มีใครยอมใครแล้วทุกคน ควายแล้วตามควายแล้วครับกำก็ไม่เกี่ยวแล้ว ว่า วันนี้ป้าควายเพ่เลย น่าว่าแจ้งด้วยตลบ <laughs> เอารับแต่เดียวมา ป้าควายทุกคนเด้อทุกคน กำเลยทุกคนวันนี้กำเลย เลยอ่ะทุกคน เย่กันหมดแล้ว ข้าอันไม่อย่านัก เนี่ยโตทุกคน วันนี้เปล่าเลย
ครับวันนี้ครับ
ว้าสุดยอดโต
ได้บอได้รถเบอร์ครับผม
รถเบอร์โต
จ้า
ค่ายไหมโต
ไม้ครับไม้ครับ
ไม่ค่ายต้องอ่ะ
ครับฝากไปแจ้งผีแจ้งน้องครับ
เออน้องๆคนนั้นอยากได้บอกโตได้ครับทุกคน
ใครกินหลวงพ่อมาก็มาเลยครับ
เออมากลางโตได้เลย
ครับ
มีปัญหาโตให้หมด
ตัวมาเลย
เอ้ยร้อย ร้อยโตร้อย
ทำไม่ได้
เอาครับทุกคนตอนนี้มาถึงเตจอดรถแล้วครับเล่พอกาไก่ตอดก่อน ท่านนะครับทุกคน รอบเรือเลยทุกคนอ๋อละเต็มทุ่งเลยอันนี้คนนั้น
เราจะเจอเดี๋ยวลาดนัดกับ
โอเคต่อจากเจอกัน นี่กล้องบังซีดครับ
เนี่ยครับ ชอบมึงครับ
รอบครับกล้องติด
แต่ว่าห้าสิบโล
นี่กล้องคู่ครับผมคู่ รอบเรื่อยๆทางเพศทุกคน ในกล้องน้องอ่ะ อ๋อเหรอทุกอย่างดีวางหมากเลยทุกคนเด้อทุกคนใครมาใส่ในทุกนี้ได้เลยคน ค่อยด้วยค่อยด้วย ไปทุกคนไป
มึงอยู่นี่
ลบลบลบไปต่อเช้าแล้ว
Okay. Yeah.